สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกแล้วค่ะ กับทิพย์เกสรนะคะ วันนี้เราจะมาทำ random กัน แต่วันนี้เราจะมีหัวข้อให้ก่อนนะ ก็คือพลังงานของคนที่จริงๆแล้วเนี่ยเขามีใจให้คุณนะ คุณไม่ได้คิดไปเองนะคะ จริงๆ คนเนี้ยเขามีใจให้คุณแน่นอน เราจะไปดูพลังงานของเขากันนะคะว่าคนเนี้ยใช่คนที่อยู่ในใจของคุณหรือเปล่า แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะไปดูความรู้สึกของคุณกันก่อนนะคะว่า ตัวตัวของคุณนะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขา คุณรู้สึกยังไง เดี๋ยวเราค่อยไปดูตัวตนของคนคนนี้นะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าเขามีใจให้คุณจริงๆ ขอดูพลังงานความรู้สึกของคุณนิดนึงนะ คุณรู้สึกยังไงกับคนคนนี้บ้าง นึกไว้นะคะว่าคนในใจของคุณคือใคร อุ๊ย วันนี้ลืมแนะนำนะคะ ลืมแนะนำน้ำหอมของเราค่ะ น้ำหอมกุหลาบนะคะ กุหลาบแดงแล้วก็กุหลาบขาว กลิ่นหอมละมุนนะคะ อ่า เป็นน้ำหอมมหาเสน่ห์ บอกได้เลยนะคะว่าติดทนนานน่าหลงไหลนะคะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะ พลังงานของคุณค่ะ พลังงานของคุณ อู้ The Sun น่ะ คุณมีความสุขกับชีวิตมากเลยนะ เอ่อ เขาจะสนใจคุณหรือเขาจะไม่สนใจคุณ เขาจะมีใจให้คุณหรือไม่มีใจให้คุณ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ คุณก็รู้สึกว่าคุณก็มีความสุขกับชีวิต แน่นอนค่ะ คุณอาจจะรู้สึกดีที่คุณได้เจอเขา คุณได้เห็นเขา ถามว่าคุณมั่นใจไหมที่เขาจะมีใจให้คุณหรือเปล่า คุณก็ต้อง คุณก็คงไม่ได้มั่นใจ เพราะถ้าคุณมั่นใจคุณก็อาจจะไม่เข้ามาฟังคลิปนี้ถูกไหมคะ คือคำว่าไม่มั่นใจเนี่ยหมายว่าเขาอาจจะมีใจก็ได้หรือไม่มีใจก็ได้ แต่เขาจะยังไงก็แต่คุณแฮปปี้กับชีวิตของคุณมากๆเลยในตอนนี้นะคะ อ่ะ คุณมองว่า คุณอาจจะเป็นชาวธนูก็ได้นะ คุณมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ ถ้าวันนี้เขาไม่สนใจคุณ แต่ถ้าคุณก็เป็นคนที่สดใสร่าเริง เป็นคนที่น่ารักกับเขาเสมอ วันหนึ่งเขาก็อาจจะเปลี่ยนใจมาชอบคุณ มาสนใจคุณ มารักคุณ อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ แค่ตรงตอนนี้คุณทำชีวิตของคุณเนี่ยให้มีความสุข ให้มีความสดใสร่าเริงน่ารัก ใกล้ๆเขาก็พอแล้วนะ ไปน่ารักใกล้ๆเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็ซึมซับหรืออ่าดึงดูดได้เองแหละ อ่า เขาอาจจะสัมผัสหรือดึงดูดความเป็น ความเป็นตัวของคุณได้ เช่น เอ้ย คุณก็น่ารักนะ คุณยิ้มสวยนะ คุณมีเสน่ห์นะ เขาอาจจะชอบคุณก็ได้ พลังงานของคุณ คุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ คือคุณมีความสุข คุณแฮปปี้กับชีวิตมากเลยอ่ะ คุณ คุณแค่ได้เห็นเขา คุณเห็นเขามีความสุข คุณเห็นเขาในสายตาของคุณ คุณก็รู้สึกว่ามันทำให้คุณมีพลังกาย มีพลังใจ มีแรงบันดาลใจในการทำงาน สมมุติว่า อ่ะ คุณกับเขาทำงานด้วยกัน ใช่ไหมคะ วันนี้คุณก็เห็นเขามาทำงาน อุ๊ย แค่นี้คุณก็มีความสุขแล้ว แต่ถ้าวันนั้นเขาไม่มาทำงานเนี่ย เออ คุณอาจจะใจห่อเหี่ยวก็ได้นะคะ แต่คุณก็ยังเป็นคนที่มีความสุขเสมอ นั่นไง เมื่อกี้เราบอกว่า เออเนี่ย ถ้าสมมุติว่า วันหนึ่งเนี่ย คุณไม่สามารถติดต่อสื่อสารกับเขาได้ คุณไม่สามารถที่จะเห็นเขาได้ ก็อาจจะนิดนึงแหละที่ทำให้คุณรู้สึกกังวลใจ รู้สึกว่า เอ๊ะ เขาหายไปไหนนะ ทำไมวันนี้เขาไม่มาทำงาน ทำไมวันนี้ถึงไม่เห็นเขา เขาป่วยหรือเปล่า อะไรเงี้ย ก็อาจจะคิดไปสารพัดได้เช่นกันนะคะ คุณอาจจะเป็นชาวธาตุลม มิถุนตุลกุม โดยตัวของคุณเองเนี่ย คุณเป็นคนที่เพียบพร้อมสมบูรณ์แบบ แล้วก็ในวัยของคุณเนี่ยนะคะ ก็คุณก็คิดว่าถึงเวลาที่คุณควรจะมีใครสักคนหนึ่งได้แล้ว อยากแต่งงาน อยากมีลูกนะคะ อยากมีครอบครัว เพราะว่าถ้าเกินไปกว่านี้แล้วเนี่ย อืม อาจจะมีลูกยาก มันอาจจะไม่สมบูรณ์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ คุณก็อาจจะมองว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด ถ้าจะมีใครสักคนหนึ่งก็น่าจะเป็นช่วงนี้ คุณน่าจะแฮปปี้กับ กับเขาด้วย แฮปปี้กับชีวิตของคุณด้วย ความเพียบพร้อมสมบูรณ์แบบในชีวิตของคุณด้วย ห้าไม้เท้าความคิดของคุณนั้นนะคะ ก็ยังคงสับสนวุ่นวายอยู่แบบนี้แหละ บาง คือจริงๆไม่ได้มีความทุกข์นะในเรื่องของห้าไม้เท้าเนี่ย บางทีมันเป็นเรื่องขัดแย้งใน ในความรู้สึกของตัวเอง เอ๊ะ ชอบไหม หรือไม่ชอบ ชอบเราไหม หรือไม่ชอบ เออ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ก็ ไปทำตัวน่ารัก อย่างเงี้ย ใกล้ๆเขา เดี๋ยววันหนึ่งเขาก็ชอบเอง จริงๆต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่มีอารมณ์ดีนะ แล้วสิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ย มันเป็นแรงบันดาลใจ ก็คือตัวเขาเองเนี่ย เป็นแรงบันดาลใจมากๆ ให้คุณพยายามแบบไขว่คว้า ให้คุณพยายามแบบว่า เอ้ย ฉันต้องทำได้สิ เขาต้องรู้สิว่าฉันชอบเขานะ แล้ววันหนึ่งเขาก็ต้องชอบฉันเหมือนกัน คือมันเป็นความรู้สึกที่ มันดีต่อใจนะคะ มันดีต่อใจ มันดีต่อในทุกๆวันของคุณค่ะ เราไปดูพลังงานของเขาคนนั้นกันนะคะ เอ่อ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะคะว่าเขาเป็นใคร เดี๋ยวเราจะไป เจาะลึกนะคะ <laughs> ตัวของเขาเนี่ยทีละสเต็ปสเต็ป ไปดูก่อนว่าเขาคนนี้เป็นใคร คุณคนที่คุณเองก็มีใจให้เขานะ เอาจริง นะ คุณก็มีใจให้เขาแหละ energy ของคุณแบบ แฮปปี้มาก อืม เขาคนนี้เป็นใครคะ <laughs> เป็นคนที่นิ่งมาก เป็นคนที่แบบว่าจืดชืดเย็นชา จืดชืดไหม ก็น่าจะดูจืดชืดเย็นชา แต่เขาก็เป็นคนที่มีเสน่ห์น่ะนะ เขาอาจจะเป็นครูบาอาจารย์นะ เขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่ เขาอาจจะเป็นผู้ที่ อ่า นับถือหรือปฏิบัติ อ่า ในเรื่องของศาสนาหรือการปฏิบัติธรรมหรืออะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ เป็นครูบาอาจารย์ชั้นสูง เป็นระดับผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นคุณหมอ เป็นอาจารย์หมอ อาจารย์แพทย์ใดๆก็ได้นะคะ ที่บางทีเนี่ยเขาจะมากระดี้กระดา เขาจะมาแบบว่า โอ้ยแบบนะ อะไรกับคุณก็ไม่ได้ อาจจะมียิ้มนิดๆที่มุมปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือสายตาที่ดูแบบ อ่า นิ่งเฉย แต่ก็มีเหมือนกับ อ่า รอยยิ้มหรือเลสไนอะไรบางอย่างในสายตา แต่ก็ไม่สามารถที่จะ กระตู้วู้ได้ ไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไงดีนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีกันนะ ที่แน่นอนค่ะ เขาคนนี้อายุมากกว่าคุณนะคะ ดูสงบเงียบ ดูนิ่ง ดูเฉย ดูรักษาภาพพจน์ รักษาเกียรติ ดูความเป็นรักษามาดนิ่งนะคะ ความเป็นภาพพจน์ของตัวเองได้เป็นอย่างดีมากๆ เป็นคนที่สายตากว้างไกลนะคะ แล้วก็เอ่อเป็นคนที่อาจจะทำงานชอบทำงานในช่วงกลางคืนก็ได้ เช่นถ้าเป็นหมอเนาะ เขาก็อาจจะอยู่เวรกลางคืน แต่ถ้าเป็นครูบาอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็อาจจะมีอะไรนะ มีแบบ มีการนั่งสมาธิ เอ่อ ในช่วงค่ำคืนอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่ค่อยมีเวลา เอ่อ มาแบบกระหนุงกระหนิงอะไรกับใครสักเท่าไหร่ มีความเป็นส่วนตัว โลกส่วนตัวของตัวเองสูงมากๆเลยคนนี้ ในความรู้สึกของคุณน่ะ คุณมองว่าเขาเป็นคนเก่งฉลาด อ่า เป็นคนที่มี มีแบบ มีความขลัง มีความคมในชีวิตนะคะ อ่า อะไรประมาณนี้เนาะ มี มีความน่าทึ่งอยู่ในตัวเอง ซึ่งถามว่าพูดตรงนี้สัมผัสได้ไหม ต้องเป็นคุณเท่านั้นที่สัมผัสได้ถึงความเก่งกล้าสามารถ ถึงความที่น่าภูมิใจ ถึงอะไรที่ดูเหมือนปาฏิหาริย์ในตัวเขาว่าเขาทำได้ยังไง อะไรประมาณเนี้ย ถ้าเขาเป็นคุณหมอ เขาก็จะเป็นคุณหมอที่เก่งมากๆ คือมันเหมือนเป็นคนที่มีเสน่ห์ในหน้าที่การงานอะนะคะ ประมาณนั้นเลยทีเดียวนะคะ ความเป็นตัวเขา ได้ไพ่ โอ้โห ได้ไพ่เจ็ดดาบด้วย ไม่ธรรมดานะเนี่ย คุณไปปิ๊งใครที่ไม่ได้ธรรมดามากๆ ในความนิ่งๆ โอ้ มีความเจ้าชู้อยู่ในตัวตนมากๆนะคะ ความเจ้าชู้คืออะไรคะ คือโอเคนะคะ น่าจะเป็นคุณคนเดียวหรือเปล่าที่รู้เรื่องทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเขาอะ เช่นสมมติว่าในฉากหน้าเขาเนี่ยจะต้องมาดนิ่งเพื่อรักษาภาพพจน์ รักษาทุกสิ่งทุกอย่างให้ดูดี แต่ฉากหลังเขาไม่ได้ไปทำอะไรเสียหายนะ อันนี้ไม่ได้หมายความว่าเขาไปทำอะไรที่ไม่ดีนะ แต่เขาอาจจะใช้ชีวิตแบบสมมติ อันนี้สมมตินะว่าเขาทำอาชีพที่ดูดีมีเกียรติ แต่คุณก็ต้องเข้าใจว่าคนเราเนาะ ก็คือความเป็นมนุษย์ อ่ะ เลิกงานแล้วอะไรแล้ว อ่ะ โอเค วันนี้นั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระนู่นนี่นั่นเสร็จแล้ว แต่ก็มีช่วงเวลาที่เขาเรียกว่าไปปลดปล่อย ไปปลดปล่อยความเป็น ความเป็นตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อาจจะไปดื่มไปกินไปเที่ยวเฮฮาปล่อยตัวเองให้แบบ โอ้ เต็มที่เลย อันเนี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ แต่ตรงนี้เป็นความลับของเขาอะ แล้วคุณเนี่ยไปรู้เขามาได้ยังไงหรือบางครั้งคุณอาจจะไม่รู้ไพ่กำลังเล่าเรื่องราวของเขาให้คุณได้ฟังก็ได้ เช่นกันนะคะ เขาจะเป็นคนที่เหมือนมีสองโลกที่แตกต่างกัน มันเหมือนกับเป็นการบำบัดตัวเอง ถ้าเขาอยู่ในจุดนี้ของเขา คนเรามันมีความเครียดอยู่แล้วถูกไหมคะ แต่ถ้าสมมุติว่าความเครียดนั้นจะถูกปลดปล่อยได้ยังไง ก็ต้องไปทำอะไรที่คนอื่นไม่รู้ ไปในสถานที่ที่บางทีอาจจะต้อง เอ่อ หลีกเลี่ยงคนที่รู้จักนะคะ เขาได้ไพ่ The World คนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติได้นะ หรือคนนี้อาจจะเป็นนักเรียนนอก อ่ะ จบนอกมา หรือเรียนหมอมา หรือเรียนเป็นใครก็ได้ที่แบบว่าจบต่างจากต่างประเทศ หรือเป็นชาวต่างประเทศเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นในวัฒนธรรมของคุณและวัฒนธรรมของเขามีบางสิ่งบางอย่างที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ถ้าเขาเป็นคนไทย และถ้าเขาไปเติบโตที่ต่างประเทศ ได้วัฒนธรรมมาความคิดมา เขาก็จะเหมือนชาวต่างชาติคนหนึ่งนะคะ คนนี้เป็นคนไกล เป็นคนแดนไกล เป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่า จริงๆ เป็นคนที่มีเป้าหมายนะ เป้าหมายใหญ่ในชีวิตนะ เขาอาจจะมองว่าโลกปัจจุบันเนี่ย อันนี้มุมมองเขาเลยนะ เขาอาจจะมองว่าโลกปัจจุบันเนี่ยมันมีความเสื่อมเยอะเหมือนกันนะ มีความเสื่อมเยอะ แล้วเขาอาจจะเป็นผู้หนึ่งที่พยายามจะทำให้โลกนี้กอบกู้โลกนี้ให้มีความ ให้มีความดีงามก็ได้นะคะ ให้มีความดีงาม อาจจะเป็นความคิดที่ใหญ่มากๆ แล้วเขาก็พยายามที่จะทำมันด้วยก็ได้เช่นกัน ไพ่ The Lovers เอ๊ะ คนคนนี้เนี่ย เขาอาจจะเป็นชาวมิถุนก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เขามีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่า เขามีคนที่เขารักอยู่แล้วหรือเปล่า แต่เขาก็มีใจให้คุณ เพราะ topic ของเราเนี่ยบอกว่าเขามีใจให้คุณนะ อ่ะ ทีนี้เนี่ย อ่ะ ไพ่เจ็ดดาบเนี่ย คืออะไรคะ อาจจะเป็นไปได้นะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปได้ว่า เขาน่าจะมีคนของเขาอยู่ มีคนคบ มีคนคุย มีคนรักอยู่ แต่ก็ยังมีใจให้คุณ ประมาณนี้นะ คนคนนี้นะ ยังมีใจให้คุณ แอบมีใจให้คุณอยู่นะ บางครั้งที่เขาไม่กล้าแสดงออก ที่เขาต้องดูมาดขรึม หรืออาจจะมีรอยยิ้มนิดๆที่มุมปาก อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาก็ เขาไม่กล้าที่จะ คือเขาอาจจะรู้ไง เพราะคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบแสดงออกได้อย่างแบบ เออ เขาเรียก ไม่ได้น่าเกลียดนะ แต่ก็น่ารักอะ เป็นการแสดงออกแบบน่ารัก แล้วเขาอาจจะรู้ก็ได้ว่า เฮ้ย คุณน่ะมีใจให้เขานะ แล้วเขาเองก็แอบมีใจให้คุณ แต่ประเด็นคือเขามีใครอยู่ เขามีคู่หมั้นอยู่ไหม เขามีคนที่เขารักอยู่ไหม หรือมีคนที่รักเขาอยู่ไหม แค่นั้นเอง หรือมีคนที่หมายปองที่จะต้องแต่งงานกันหรือเปล่า ในสายอาชีพเดียวกันหรือเปล่า เป็นไปได้นะ เป็นไปได้ The Star ค่ะ เขาเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดี เขาเป็นคนที่ เอ่อ สะอาดสะอ้าน เขาเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่แบบว่า เอ่อ เป็นคนยังไงดีล่ะ เป็นคนที่เยียวยา อะ เป็นคนที่เยียวยา เยียวยาเก่งอะ เป็นคนที่เยียวยาเก่งอบอุ่นอะ เอ่อ สมมุติว่าใครบางคนเหมือนกับ คือเขาสามารถที่จะเป็นความหวังให้ความรู้สึกดีๆ ให้คนคนหนึ่งที่บางทีความรู้สึกมันใกล้ใกล้ตายหรือจิตวิญญาณเนี่ยมันไม่ค่อยที่จะเอ่ออยู่กับเนื้อกับตัวสักเท่าไหร่เนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบว่าทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยสามารถคืนชีพได้นะคะ คืนชีพได้นั่นก็คือบางทีเนี่ยจิตวิญญาณเนี่ยมันมันตายไปแล้วอะแต่เขาก็สามารถเป็นคนที่ให้ความหวังให้ความรักให้การเยียวยาได้ เพราะฉะนั้นตัวของคุณเองเนี่ยอาจจะเป็นใครคนหนึ่งที่เข้าไปในชีวิตของเขาก่อนหน้านั้นกว่าก่อนที่คุณจะเป็นเดอะซันอะอืมอันนี้นะ <laughs> มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดนึงนะนะนะเพื่อนๆ คือก่อนที่คุณจะเป็นเดอะซันน่ะคุณอาจจะ คุณอาจจะเป็นใครมาก่อนที่เป็นแบบนี้ก็ได้ อ่าหมดอาลัยตายอยากกับชีวิตผิดหวังเสียใจสูญเสียแล้วคุณก็มาเจอเขาแล้วคุณก็ได้รับพลังงานของความเยียวยา นะคะเยียวยา support ทำให้คุณกลายเป็นเปลี่ยนโลกของคุณให้กลายเป็น The Sun ก็ไม่แปลกที่คุณจะมีใจให้เขาแล้วคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็มีใจให้คุณหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แค่ติดตรงที่ว่าเขาอะมีแฟนอยู่แล้วหรือมีคู่อยู่แล้วเท่านั้นเองนะคะแต่เขาก็ยังแอบมีใจให้คุณแน่นอนนะอืม งั้นไปล้วงความรู้สึกกัน เขาอะรู้สึกยังไงกับคุณ ความรู้สึกของเขาเนี่ยจริงๆลึกๆในใจเลยอะเขารู้สึกยังไงกับคุณ โอ้โห เล่นแร่แปรธาตุเลยนะถ้าวีถ้ามีเวทมนต์ถ้ามีมนต์ขลังก็อยากจะก็อยากจะเสกพ่วงนะคะให้คุณเนี่ยอยู่ในอ้อมกอดของเขาอยู่ในอ้อมอกของเขาเป็นของเขาเอาจริงๆนะ มันมีพลังงานที่เหมือนกับเล่นแร่แปรธาตุอะเหมือนกับนักมายากลอะเออเสกคาถาได้หรืออะไรได้เรียกเป่ามนต์เพียงแล้วก็หลงหลง <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะรักหลงกูอะไรประมาณนี้ไหม <laughs> นะคะคือ ถ้าเขาควบคุมคุณได้อะเขาคงอยากจะควบคุมคุณให้คุณอยู่ในชีวิตของเขาถ้าสมมติว่าอันนี้เป็นความคิดนะเพราะไพ่เจ็ดดาบเนี่ยมันคิดได้หมดแหละเช่นคิดว่าเอ้ยเขาก็มีคู่ของเขาอยู่แหละแต่ถ้าคุณเนี่ยจะยอมอยู่ในเวทมนต์ของเขาแล้วอยู่ในชีวิตของเขาอีกสักหนึ่งหนึ่งอีกหนึ่งใบอีกโลกอีกหนึ่งใบเนี่ยเออมันก็คงจะดีเนี่ยในความรู้สึกของเขามันเป็นแบบนี้ ก็อยากได้คุณแหละนะแต่คุณจะยอมรับมันได้หรอใช่ไหมมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะยอมรับกันได้ง่ายๆจริงไหม นะ ได้ไพ่หกเหรียญค่ะถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณเออ ถ้าสมมติว่าคุณขอความช่วยเหลืออะไรจากเขาถ้าเขาถ้าเขาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณได้เขาก็ยินดีนะยินดีที่จะทำให้ทุกอย่างให้คุณเนี่ยตกหลุมพรางของเขานะคะ <laughs> อันนี้นะต้องบอกว่าสมมตินะ ถ้าคุณตกหลุมพรางเขา ถ้าคุณตกหลุมรักเขา ตกหลุมเสน่ห์เขา แล้วคุณยินยอมเขาทุกอย่างเนี่ย เขาก็จะ support คุณ ช่วยเหลือคุณ ดูแลคุณอย่างดี ได้ทุกอย่างเหมือนกัน แต่ว่าต้องเข้าใจว่าเขามีคู่แล้ว อันนี้ผู้อ่านไม่ได้มีเจตนาที่จะมาสนับสนุนในสถานการณ์แบบนี้ อะไรที่มันเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ได้ ไม่ได้มีเจตนานั้นนะ คุณต้องแยกแยะด้วยนะ อย่ามาดราม่ากับผู้อ่านนะคะ เพราะว่าผู้อ่านก็ทำหน้าที่สื่อสารตามไพ่ ขอให้คุณได้คิดว่าเรื่องนี้มันก็อาจจะเป็นนิยายเรื่องหนึ่ง นิทานเรื่องหนึ่งที่สุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับ คือบางทีความรักเนี่ยมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ มันไม่ได้มีอะไรมาขวางกั้นหรอก แต่ในเรื่องของความถูกความผิด ในเรื่องของศีลธรรมเนี่ย มันก็เข้ามาขวางกั้นตรงนี้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะอยู่ในเส้นทางที่มันถูกที่มันควรได้ในระดับไหนเท่านั้นเองนะคะ มิได้มามีเจตนาใดๆทั้งสิ้นนะ เราก็อ่านกันไปตามนี้เนาะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณใช่ไหมคะ เอ่อ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ เป็นไพ่สิบดาบ อืม อยากจะ ถ้าไพ่ใบนี้จะบ่งบอกถึงการครอบครองคุณได้ไหม การที่ การที่ให้คุณอยู่ตรงนี้ แล้วมีพลังงานของเขางอกออกมาจากตัวของคุณเนี่ย ก็คือเก็บคุณไว้ตรงนี้ได้ไหม แต่เขาก็รู้นะว่าถ้าคุณอยู่ในตรงจุดนี้คุณต้องเจ็บปวดแน่นอนนะคะ แต่เขาสิ เขาอะ เขาไม่ได้เจ็บปวดนะ เขามีแต่งอกเงย เขามีแต่ความสุข เออ นั่นน่ะสิ แล้วคุณจะอยู่ตรงจุดนี้ได้ไหมล่ะในความรู้สึกน่ะ แน่นอนค่ะ คุณอาจจะไม่ได้มีความสุข แต่เขาว่าต้องเป็นคนที่มีความสุข มีความเจริญรุ่งเรืองแน่นอนจาก จากพลังงานของคุณที่เขาได้รับนี่แหละ ถ้าคุณเห็นภาพนี้แล้วก็นึกภาพออกนะ คุณคือ คุณคือปุ๋ย คุณคือพื้นดิน หรือคุณคือแหล่งที่อุดมสมบูรณ์ ที่จะทำให้ตัวเขาเจริญเติบโต แล้วก็มีความสุขได้จริงๆ เออ แล้วก็ได้ไพ่หกถ้วยนะคะ อ่า เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ผูกพันอย่างบอกไม่ถูก รู้สึกเหมือน รู้สึกเหมือนห่วงใย รัก ผูกพัน มันเป็นความรู้สึกที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับใครมาก่อน สมมุตินะ อันนี้ อันนี้สมมุติอีกแล้ว สมมุติบ่อยนะคะ ก็ด้วยความเป็นตัวเขา ถ้าเขาเป็นครูบาอาจารย์ หรือเขาเป็นหมอ หรือเขาเป็นใครก็ได้ที่แบบว่า เอ่อ ต้อง ต้องเจอกับผู้คนเยอะๆ แล้วเขาไม่ได้รู้สึกผูกพัน หรือเป็นห่วงเป็นใยใครแบบเนี้ย เหมือนกันกับคุณ เท่านั้นเองที่เขารู้สึก ทำไมรู้สึกพิเศษ เหมือนเคยรู้จักกันมาก่อน ทำไมรู้สึกห่วงใย ทำไมรู้สึกแคร์ ทำไมมี มีคุณอยู่ในหัวตลอดเวลา ทำนองนี้นะคะ ความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนะคะ ได้ไพ่สี่ถ้วยนะคะ คือต้องบอกว่าคนนี้ เขาเองเขาก็ไม่เคย จริงๆมันก็เป็นความหมายของไพ่ใบนี้ที่เราพูดกันไปแหละ ว่าเขาไม่เคยสนใจหรือรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อน แต่คุณนั้นนะคะ ทำให้เขาต้อง คือเขาเรียกว่าต้องเตือนตัวเองอยู่เสมอว่า เอ้ย ต้องอยู่ในกรอบนะ ต้องอยู่ในศีลธรรมนะ ต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตที่มันถูกต้องนะ ต้องตีกรอบให้กับตัวเอง คิดแบบนั้นกับคุณไม่ได้นะ แต่ถามว่าเผลอคิดไปหรือยัง เผลอคิดไปเรียบร้อยแล้ว แต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นในรูปแบบของรูปธรรมเท่านั้นเอง แต่ในเรื่องของความคิดนั้นมันล่องลอย เป็นความคิดที่ล่องลอยแล้ว พอมันคิดไปแล้ว มันห้ามไม่ได้ แต่การมีสติคือการดึงความคิดนั้นกลับมา เฮ้ย คิดแบบนั้นไม่ได้นะ มันจะเป็นการเห็นแก่ตัวเกินไป เขาก็ยังคงตอบตัวเองอยู่แบบนั้นเสมอนะคะ อืม ถามว่า เขาจะ take action ยังไงกับคุณบ้าง ในเมื่อเขาเองเขาก็รู้แล้วว่าเขาต้องคอยดึงสติตัวเองเนี่ยกลับคืนเสมอนะคะ เมื่อได้คิดถึงคุณนะคะ ไปดูกันนะคะว่าจะมีการ take action อะไรไหม จากเขาถึงคุณนะคะ ได้ไพ่ Page of Pentacles อืม คงได้แค่มองเนาะ คงได้แค่มองเนาะ อาจจะ take action อะไรไม่ได้ เพราะรู้ดีอยู่แล้วว่าเขาอะ โอเค ก็ไม่อยากจะตอกย้ำมาก แต่เขารู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ได้คนตัวเปล่าเล่าเปลือย เขาไม่ได้คนโสด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำได้นั่นก็คือใช้แค่จิตวิญญาณแล้วก็สายตาในการมองในการห่วงใยในการสื่อสารกับคุณ คุณและเขาน่าจะสื่อสารกันทางจิตวิญญาณด้วยนะคะ เป็นการพูดคุยกันทางจิตวิญญาณนั่นแหละ ได้ไพ่แปดถ้วยนะคะ คงไม่ได้มีการ take action อะไรกันไปมากกว่านี้ รู้ค่ะว่าสานสัมพันธ์ไม่ได้ สุดท้ายแล้ววันหนึ่งเขาก็รู้ตัวว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ต้องปล่อยวางเรื่องของคุณนะคะ เขาต้องปล่อยวางเรื่องของคุณแน่นอนค่ะในอนาคต เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้นะคะ The Tower เอ่อ เขาไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้หรอกค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะ เขาก็ต้องคิดแหละว่า ถึงแม้ว่าเขาอะ อะ อยากจะได้คุณมากแค่ไหน แต่โดยความเป็นตัวของคุณ คุณจะมาเป็น อ่า ความลับของเขาได้หรอ มันเป็นไปไม่ได้ ถูกไหมคะ เขาต้องคิดแบบนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเขาพลาดพลั้ง หรือทำอะไรกับคุณไป อ่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครอบครัวของเขาก็อาจจะพังทลายก็ได้ มันไม่มีอะไรที่ดีและคุ้มค่าเลย เพราะฉะนั้นในเรื่องของการ take action ใดๆเนี่ย มันจะไม่มีนะคะ The High Priestess ก็มองว่า เอ่อ ไม่อยากให้คุณต้องเสียเกียรติ ไม่อยากให้คุณต้องมาอยู่ในจุดที่ไม่ดี เป็นความลับนะคะ ไม่อยากที่จะให้คุณมาเป็นลูกนกในกำมือของเขา ที่จะ คือเหมือนยังไงอะ ลูกนกในกำมือก็คือ ต้อง ต้อง ต้องอยู่ในโลกใบเล็กๆของเขาอะไรแบบนี้ค่ะ เขาไม่อยากให้คุณอยู่ในตรงจุดนั้น เพราะว่าเขาก็เห็นว่าคุณเองก็เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่คู่ควรที่ อ่ะ วันหนึ่งคุณอาจจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่คู่ควรกับคุณนั่นเองนะคะ เก้าถ้วย ถามว่าเขาจะ take action อะไรใช่ไหมคะ อืม เอ่อ เอางี้ ไม่ take action อะไร แต่ก็ในความรู้สึกลึกๆในใจก็แอบห่วงนะ ก็แอบหวง แอบเป็นห่วง ถ้าวันใดวันหนึ่งนะคะ คุณได้ไปเป็นดอกไม้ในแจกันของใครสักคนหนึ่งที่สามารถที่จะดูแลคุณได้ ดู ดูแลดอกไม้ในแจกันนี้ได้เป็นอย่างดี เขาก็อาจจะปล่อยวางจากคุณก็ได้ แต่ตอนนี้เขาก็แค่แอบหวง แอบห่วง เป็นห่วงเป็นใยคุณเท่านั้นเองนะคะ ถ้าอย่างนั้น เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ มา เรามาดูกัน ข้อความถึงคุณนะคะ ข้อความถึงคุณค่ะ จากเขาคนนั้น ตั้งจิตนึกถึงเขานะ ถ้าพลังงานนี้ตรงนะคะ ตั้งจิตนึกถึงเขา อ่ะ ล้วงลึกจากหัวใจของเขาเลยนะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณบ้าง แฮงแมนนะคะ การติดบ่วงรักจากใครสักคนหนึ่งนี้ มันช่างทุกข์ทรมานเหลือเกิน ทำอย่างไรถึงจะหลุดออกจากบ่วงนี้ไปได้ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณนะ ห้าไม้เท้า ในทุกๆวันนี้ ถึงแม้ว่าจะดูเขานิ่งเฉย ราบเรียบ ดูเหมือนไม่ได้มีความ เอ่อ กระปรี้กระเปร่าหรืออะไรดีอะ หรือคือความเป็นภูมิฐาน คือความนิ่งอะ แต่ขอให้คุณได้รู้ว่าในใจของเขานั้น มันดูเหมือนมันวุ่นวาย เหมือนมีงูเลื้อยอยู่ในท้องอะ เออ มันตื่นเต้น มัน มันวูบ มันวาบ มันหวิว มันเหมือนกับจะบอกว่าเป็นผีเสื้อก็ไม่ใช่ เพราะว่าอันนี้มันคืองูใช่ไหม หรือปลาไหล หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ ที่มัน มัน มันอยู่ในท้องอะ มันมวน มันวนอยู่ในท้องแบบนั้นอะ เมื่อเจอคุณอะ แต่การแสดงออกมันต้องควบคุม มันต้องควบคุมเหมือนความ เหมือนอะไรที่มันอยู่ในท้องอะ มันต้องควบคุมให้ ให้ ให้นิ่งๆให้ได้นะ ประมาณนี้นะคะ <laughs> ต้องควบคุมให้มันนิ่งที่สุด มันมวนท้อง สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณ สองเหรียญ เอ่อ ก็ ถ้าคุณกับเขา ยังคง ได้เจอเจอกันบ้าง ก็ดีนะ เออ อย่าหายจากกันไปเลย อย่างน้อยๆก็ได้เห็นคุณ ได้รู้ว่าคุณมีความสุข ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี น่าจะปลดล็อกเขาได้ ถึงแม้ว่าคุณจะไปมีใคร สมมติว่าคุณ เอ่อ ได้คู่ชีวิตที่ดีนะคะ แต่ว่าคุณอาจจะยังต้องมาติดต่อสื่อสารอะไรกับเขาอยู่ เนื่องจากอะไรก็แล้วแต่ที่จำเป็นจะต้องติดต่อสื่อสารกัน คือเขาก็ยินดีนะที่อยากจะเห็นคุณมีความสุข ทั้งๆที่เขาเองก็ห่วงคุณมากๆ แล้วก็เป็นห่วงคุณมากๆ ด้วยคำว่าหกถ้วย ไม่รู้ว่าทำไมนะคะ ถึงได้ห่วงและห่วงขนาดนี้ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณก็คือ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ มีความเย้ายวนใจ เชื่อนะคะว่าเขาเองเนี่ยรู้สึกกับคุณมากๆเลย อยากจะมาเคียงข้างคุณ อยากจะมา เอ่อ เจ้าชู้ ทำเจ้าชู้กับคุณ แต่เขาก็อยากจะบอกกับคุณว่า ความรู้สึกของคนอื่นๆที่มองมายังคุณเนี่ย ก็คงอยู่รู้สึกแบบเขาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นขอให้คุณมั่นใจในตัวเอง มั่นใจในตัวของคุณนะว่าคุณนั้นเป็นคนที่มีดีมากๆนะคะ จงเข้มแข็งนะ เขาคงรู้ว่าคุณนะรู้สึกยังไงกับเขา แต่ถ้าวันหนึ่งไม่ใช่เขาขึ้นมา ก็ขอให้คุณได้เจอคนที่ดี คือวันหนึ่งมันคงไม่ใช่เขาอยู่แล้วล่ะนะคะ เพราะว่า เนาะ เขาก็คงไม่ทำในแบบนั้นอะ แต่อนาคตไม่รู้สินะคะ The Chariot สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณก็คือ เอ่อ มัน มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรพูดนะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรพูด แต่มันก็คือคำพูดที่มันไม่ได้ มันไม่ได้เกิดจากการกระทำ ใช่ไหมคะ ก็ไม่ได้อยากให้ความหวังคุณนะ แต่เขาอยากจะบอกว่า วันหนึ่งวันใด ถ้าเราทั้งสองคน ได้ ถูกจักรวาลกำหนดมาเพื่อเป็นคู่กันนะคะ วันนั้นเราอาจจะได้อยู่ด้วยกัน หรือเราอาจจะได้เดินในเส้นทางที่เป็นเส้นทางเดียวกันก็เป็นไปได้ ก็แค่นั้นเองนะคะ ถ้าเขาอยากจะบอกมันคือความหวังอะ มัน แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่ามันคือสิ่งที่ไม่ควรพูดด้วย แต่ถ้าอยากจะมาล้วงลึกความในใจของเขา เขาก็คงอยากจะบอกกับคุณแบบนี้นะคะ โอเคนะ นี่ก็คือคนที่คุณนะคะ ถามว่า อืม ไม่ได้ถามสิ คนที่จริงๆแล้วเขาก็มีใจให้คุณนั่นแหละ คุณคิดไม่ผิดหรอกนะคะ เขามีใจให้คุณจริงๆค่ะ โอเคนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดเราก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ